สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอเคนะครับ smoke พอนะครับ กล้อง speed ครับ สาม สอง หนึ่ง Cut ครับ โอเคครับ เดี๋ยวกล้องเจาะนะครับ เดี๋ยวกล้องเจาะ smoke ไม่เอาแล้วนะครับ smoke ไม่เอาแล้วนะครับ smoke ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวสั่งนะครับ เดี๋ยวน้องออมแอมครับ ขยับไปหาพี่เข็มหน่อย โอเค สุขยับไปหาบอสหน่อย ขยับไปหาบอสหน่อย โอเค ขยับตามเลย ชูใจขยับไปหาพี่วัดหน่อย โอเคชูใจขยับออกนิดนึง ออกนิดนึง โอเคครับ smoke ไม่ต้องแล้วนะครับ พร้อมนะครับ กล้อง speed สาม สอง หนึ่ง ดนตรีมาเลยครับ ดนตรีเชิญเลยครับ ดนตรี เอาเลยครับ Cut ครับ โอเค อีกรอบสุดท้ายนะครับ โอเคครับ ไอซ์เข้าเลยครับ ไอซ์เข้านะครับ ขอทุก นักร้องขอชิดเลยครับ ชิดตรงขั้นข้างหลังครับ ถอยหลังครับ ถอยหลัง ถอยหลัง โอเคครับ ตรงนั้นเลยครับ โอเค ไม่ต้องมองกล้องนะครับ มองมาข้างหน้านะครับ ไม่ต้องมองกล้องนะครับ มองมาข้างหน้านะครับ โอเคครับ กล้อง speed ครับ ท่อนเดิมครับ มองมาข้างหน้านะครับ ท่อนเดิม โอเคครับ สาม สอง หนึ่ง Cut ครับ รอบสุดท้ายนะครับ โอเค cut ครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะ พร้อมครับ กล้อง speed ครับ สาม สอง หนึ่ง คัดครับ โอเคครับ เป็น
โอเค
ป๊าดพี่น้องอลังการอีหลีเด้ค่ะ
อ่ะ แม่ปอ
กว่าจะได้แต่ละเพลงนะคะ
แม่นค่ะ
อาจารย์ดนตรี standby
อลังการมาก
กว่าจะได้แต่ละ MV แต่ละเพลงกว่าจะได้แต่ละโชว์ขึ้นมา บอกเลยค่ะว่าขนลุก ขนลุกอีหลีค่ะเห็นบรรยากาศแบบ
แม่นค่ะ
ถ่าย MV มื้อนี้แล้วขนลุกรู้สึกว่าอุ๊ยอลังการมากจั่งซี้แหม
ใช่ไหมเอ่ย เป็นจั่งใดเกาะ
อลังการมาก เห็นบรรยากาศการถ่าย MV แล้วก็ขนลุก รู้สึกว่าอุ๊ยอลังการอลังการมากมาก
ที่สุด
ที่สุด
แบบว่าฝากทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะคะ
อ่ะโอเคแดนเซอร์เปลี่ยนชุดอีกเซตหนึ่งเลยอ่ะผู้ชายเตรียม
คือแบบอลังการอีหลีเด้ค่ะ เพิ่นให้แดนเซอร์เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
กว่าจะได้
กว่าจะได้ MV เพลงหนึ่งเพลง แม่นบ่เอื้อย มันคือความอลังการ
ถ้าถ่ายตอนนี้ ถ่ายตอนนี้ก็ต้องต่อเพลงให้มันจบอีกแล้วก็ต้องแดนเซอร์คนละเซต
แม่น คนละชุด
อ่ะเปลี่ยนชุดชายหญิงเลยนะครับรอบนี้
จะเล่นดนตรีสดบ่บัดนี้
แม่น
ชุดครูเอชุดครูเอ
อาจารย์นักดนตรีประจำที่แล้วนะคะ เตรียมตัวเล่นดนตรีสด แล้วก็เปลี่ยนชุด ความอลังการ
หมุนไปเบิ่งการทำงาน
นี่นะคะ การทำงาน เริ่มแล้วเด้อค่ะ
แม่เอแม่เอมานี่หน่อย
กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ความอลังการของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฤดูกาลนี้นะคะ คือ ฤดูกาลที่แล้วอลังการส่ำนั้นฤดูกาลนี้คือ ที่สุดเลยนะคะ
เป็นชุดครูเอนะจ๊ะ ชุดครูเอเพลงบอสว่างั้น
ยิ่ง อลังการที่สุด เบิ่งเวทีติล่ะค่ะพี่น้อง แสงสีเสียงมาครบ ศิลปินมากล้นความสามารถ คับแน่นอีหลีค่ะ แบบว่า
เป็นเซตเอกับชะนีลูก ชะนีชุดเพลงเร็วไหมเพลงบอสเขียวอ่ะที่มีกระบะด้วยอ่ะ
พี่แบงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถ่ายตอนอยู่เถอะ
เอาผู้ใดบ่ยื้อแน่ สวัสดีคุณแม่แดงกับครูตั้งด้วยนะคะ อันนี้คือคุณแม่แดงที่มาทำชุดช่วยแม่เอนะคะ แล้วก็ครูตั้งที่สอนเต้นนะคะ
แม่เป็นชุดไหน
ง่วงนอนแล้ว
ง่วงแล้ว
ชุดรวมอ่ะ
ยังไม่ดึกเลย สุมือนอนจังโมงก่อนค่ะ
ตี 5
ตี 5อันนี้กี่โมงคะ
ตี 5เหมือนเดิม
เฮาสิได้ซ้อมบ่ฮื้อมื้อนี้ฮื้อ
ไม่แน่ใจน่าจะได้นะ
เพิ่นบอกว่าซ้อมใส่ชุดนำเด้
ใช่รันวันนี้รันชุด
ใส่ถุงน่องไว้ล่ะย่านขาแหล่แต่ไม่มีบอดี้สูท
เอาอ๋อของผู้หญิงยังไม่มา
ของผู้หญิงยังไม่มา อยากได้เสื้อสาวหน่อยไหม
จอไปครับ
จอไว้แล้ว
มันใกล้ไปไหม
ไม่ใกล้
เอาเหรอ
พอดีแล้วกำลังหล่อเลย ได้ค่ะ ระหว่างรอแดนเซอร์เปลี่ยนชุดเด้อค่ะเด้อศิลปินบนเวทีก็ยืนรอนะคะคือสุดยอดเลย แบม เอื้อย ไปไหนมาเอื้อย เอื้อยไปไหนมา
การ
ไปแต่ไหนสังเกตการณ์เลยเหรอ
เพลงไหนคะ
เพลงนั้นเลยยิบดี
เรื่องนีไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับอาจารย์ไม่เข้าใจกันค่ะแต่อาจารย์มาเดี๋ยวให้แล้วค่ะ
สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องไม่ได้เปลี่ยน
อันนี้นักร้อง
เปลี่ยนแต่อันแดนเซอร์นะคะ พี่ๆแดนเซอร์เปลี่ยนชุดอยู่
ขอพัดลมขึ้นเพิ่มเวที
แบกขึ้นไปที่ละเอื้อย
นี่นะคะก็จะเป็นเบื้องหลังการทำงานนะคะเพื่อสิได้ออกมาแต่ละโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะค่ะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจนะคะ เบิ่งให้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตั้งใจอยากจะทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ มีความสุขที่ได้มาเบิ่งมีความสุขที่ได้ซื้อบัตรเข้ามานะคะ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมมาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้นะคะ
ในฤดูกาลนี้
แม่น
ฝากซื้อบัตรจองตั๋วได้ช่องทางใด
เข้าตรงเนี้ย
เปิดวงนี่กะวันที่ 23 กันยายนนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาได้นะคะ
ได้ที่
ที่สนามกีฬาบ้านแพงนะคะในวันที่ 23 หรือว่าถ้าใครบ่สามารถสิเดินทางมาได้นะคะก็ฝากซื้อบัตรออนไลน์นะคะ ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพจ แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ 169 บาทนะคะ มาลุ้นมาม่วนมามันมาสนุกนำกันมาเบิ่งความอลังการงานสร้างของปีนี้นะคะ พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุ่มเทแรงนะคะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
บ๊ายบายค่ะ